สวัสดีค่ะ พบกับลัดดาวัลย์อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ที่ต้องขอพูดให้ได้เลย ถ้าหากว่าเรายังมีพ่อแม่ ทำยังไงที่ ต้องไม่ให้ท่านเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือว่าสมองเสื่อมเลยนะคะ สมัยก่อนที่ยังทำงานนะคะ เมื่อเห็นผู้ป่วยอัลไซเมอร์หรือว่าสมองเสื่อมค่ะ รู้สึก แต่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ คือเหมือนเป็นเรื่องตลกขบขันที่คุณตาหรือคุณยายจำอะไรไม่ได้ ทานแล้วหรือกินแล้วก็บอกไม่ได้กิน แต่พอเจอเข้ากับตัวเอง คุณแม่ค่ะ เป็นโรคสมองเสื่อม โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยค่ะ น้ำตาตก ไปฟังในคลิปนะคะ ก่อนที่จะไปฟังช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แต่ก่อนเราไม่เคยเจอ เราเห็นแต่คนอื่น เราเห็นแต่ในทฤษฎีว่า โรคสมองเสื่อม หรืออัลไซเมอร์เป็นอาการอย่างนู้นอย่างนี้ ดูแลอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอมาเจอกับตัวเอง ถึง ได้รู้ว่า ไม่ได้ละ ถ้าเราย้อนเวลาไปได้ เราจะต้องดูแลไม่ให้พ่อแม่เป็นโรคสมองเสื่อม หรือว่าต่อไปเราเป็นคนหนึ่งละที่จะต้องไม่เป็น โรคนี้ เมื่อตอน สิบปีก่อนคุณยายอายุได้แปดสิบห้าปี เดินมาบอกว่าไปดูหม้อหุงข้าวให้หน่อย แม่กดไม่เป็นละ แม่หุงไม่เป็นว่าว่าทำยังไงโหเราก็ รู้สึกเลยค่ะว่าเอาละ เริ่มมีอาการแล้วนะคะ พอ ปีต่อมาทั้งที่ก็ดูแลไม่ได้เข้มข้นในการดูแล เหมือนอาการมันเร็วมากทวีคูณ บางวันแม่ก็เดินออกจากบ้านไป จำไม่ได้ บางวันก็จะออกประตูก็ไม่ออก จะออกไปทางหน้าต่าง แม่มาเล่าให้ฟังว่า ประตูเนี้ยไม่รู้เป็นยังไง ออกไม่ได้ โอ้โห ก็ใช่สิคะ ออกไม่ได้เพราะว่าเป็นหน้าต่าง เพราะว่าคุณยายไม่สามารถปีนได้แต่คุณยาย แงะ เลื่อนประตูกระจกนะคะ จนพัง เราก็ไม่รู้ว่าพังเพิ่งเพิ่งมาทราบ ถ้าเล่าให้ฟัง มาถึงช่วงที่น่าช่วงที่คุณแม่ไม่สบายมากนะคะ ก็คือเป็นการสื่อสารที่ ค่อนข้างแบบยุ่งยากมาก เราต้องสังเกตอย่างไข้ ถามว่าแม่ เป็นยังไงปวดหัวไหม เพราะว่าเราวัดประหลอดแล้วมีไข้ ท่านก็ไม่รู้ว่าปวดหัวคืออะไรยังไง ปวดท้องยังไง โหแล้วยิ่งไปโรงพยาบาลนะคะ ก็ยิ่งการสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ บอกให้ท่านนอนตะแคง บอกทำนู่นทำนี่ ก็ยาก เราเป็นญาติเราก็ได้ไปบอก เจ้าหน้าที่บอกพยาบาลนะคะว่าแม่สมองเสื่อมนะคะอัลไซเมอร์ขอเขา เฝ้าได้ไหม เฝ้าอยู่เพราะว่าเราจะได้ช่วยเราจะได้ช่วยเจ้าหน้าที่ค่ะเวลาเวลาจะดูแลเรื่องจะวัด วัดประหลอดการวัดความดันการดูแลท่านพลิกตัวเช็ดตัวอะไรพวกนี้ค่ะให้การให้ความร่วมมือค่ะ นี่ค่ะเป็นอาการของโรคสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์ซึ่งจะต่างจากโรคหลงลืมโรคหลงลืมก็คือลืมว่าลืมโน่นลืมนี่วางไว้แล้วลืม ไปหน้าบ้านลืมละว่าจะทำอะไรอันนี้เป็นโรคหลงลืมแต่ถ้าอัลไซเมอร์จะมากกว่านั้นก็คือ ลืมแล้วก็ทำผิดเช่น ลืมกระเป๋าสตางค์แล้วก็กระเป๋าสตางค์นะคะ เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น หรือที่คุณยายหุงข้าวไม่ได้เคยทำแต่ก็เลยเอาทฤษฎี มานั่งทบทวนว่า กรณีคุณยายนี่ สมองเสื่อมเกิดจากสูงอายุพ่อคุณยายแปดสิบห้าปี เกิดจากร่างกายสมองใช้งานมากเกินไป แล้วเราอาจจะดูแลเรื่องอาหารไม่ดีเท่าที่ควรเพราะว่าถ้าอาหารที่ดูแลเรื่องของสมองเสื่อมนี่ต้อง ทานปลาถ้าจะให้ดีต้องคือปลาน้ำทะเลลึกๆปลาแซลมอนน้ำทะเลที่ฝั่งที่อากาศเย็นๆเป็นน้ำแข็งนะคะเพราะว่าจะมีไขมันหรือว่า เขาเรียกว่าโอเมก้าสามนะคะตัวนี้จะทำให้ฟื้นฟูบำรุงสมองแล้วก็ ทำให้เซลล์สมองเสื่อมน้อยนะคะ แต่ถ้าบ้านเราก็คือต้องทาน กินถั่วเยอะๆถั่วอะไรก็ได้นะคะถั่วลิสง ที่เป็นถั่ว ถั่วเหลืองถั่วเขียวนะคะได้ แล้วก็ผลไม้ก็จะเป็นพวกที่ลงท้ายด้วยเบอร์รี่เบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่พวกนี้ค่ะจะมีสารที่ บำรุงสมองได้เยอะซึ่งบางครั้งมันก็ก็จะเป็นข้อจำกัดเป็นอาหารที่ไม่ได้มีแหล่งผลิตที่เมืองไทยเพราะว่าเมืองเราอ่ะเป็นเมืองร้อนทั้งผลไม้ทั้งโปรตีนพวกนี้ค่ะก็จะไม่ค่อยมีแต่เราก็ไปเน้นเรื่อง เรื่องถั่วเรื่องโปรตีนจากถั่วก็แล้วกันนะคะแล้วเราก็ไปเน้นอันอื่นเช่นของกิจกรรมต่างๆการออกกำลังกายการให้ ท่านได้พบปะสังสรรค์กิจกรรมที่เราทำในครอบครัวร่วมกันให้เกียรติท่าน ถึงท่านจะทำหลงลืมเราก็ไม่ต่อว่าไม่กิจกรรมท่านที่ถนัดร้องรำทำเพลง รำไทยรำหมอลำอะไรที่ท่านเคยทำเราก็หาอุปกรณ์ ให้ท่าน แล้วที่ดีที่สุดนะคะ คือการทำสมาธิการนั่งสมาธิค่ะตอนนี้ให้ ถึงเป็นไม่ว่าสูงอายุเราเราท่านท่านสักห้าสิบอัพแล้วนะคะก็ควรทำสมาธิแล้ว เราก็จะรู้สึก มอง โลกภายนอกด้วยความปล่อยวางเดินทางสายกลางเราก็จะอยู่ได้โดยไม่มีความเครียดเพราะว่าความเครียดการไม่ได้พักผ่อนการนอนไม่หลับพวกนี้จะส่งเสริมให้สมองทำให้ใยสมองทำให้สมองล้าทำสมองสมองอ่อนแอ ถ้ามีโอกาสก็พาท่านไปพักผ่อนที่มีออกซิเจนอากาศดีๆเช่นภูเขา ชายทะเล คือมันก็ย้อนเวลาไปไม่ได้ว่าเราจะป้องกันแก้ไขยังไง ก็เลยนำเอาสิ่งที่ตัวเองประสบ กับตัวเองนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนกับทฤษฎีตำราที่เราเรียนนะคะบางครั้งในชีวิตจริงค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากให้ทุกคนนะคะได้ดูแลคนที่พ่อแม่ยัง ไม่อายุมากก็ดูแลป้องกันท่านนะคะทั้งเรื่องอาหารการกินทั้งเรื่องการออกกำลังกายกิจกรรมการพักผ่อนต่างๆนะคะที่เล่าให้ฟังและก็คนที่พ่อแม่ป่วยแล้ว และสำคัญที่สุดในอนาคตตัวเราเองนะคะเราก็ต้องดูแลตัวเราเองเพื่อที่เราจะได้ไม่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือว่าสมองเสื่อมที่จะเป็นภาระในการดูแล ของลูกๆหลานๆต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ